สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาคุยเรื่อง มื้อนี้เว้าเรื่องกาแฟนะเจ้าค่ะ พูดเรื่องกาแฟ มาแม่หนูนาจะชงให้เบิ่งแม่หนูนาจะชงให้ดูก่อน ทีนี้ด้วยความเคารพนะเจ้าค่ะ รอบนี้หนูจัด2แถม1แม่หนูนาจัด2แถม1 2ห่อแบบนี้นะคะ2ห่อ500 บาท แถมให้ฟรีอีก1ห่อรวมค่าส่ง50 บาทเป็น550 บาท1ห่อมันจะมีอยู่10ซองเล็กแบบนี้นะคะ ทีนี้ ทานแบบไหน ถึงจะลงไวทานแบบไหนถึงจะลดไว แล้วทานกาแฟกับโกโก้แล้วมันลดจริงไหมมันลดจริงค่ะ มันลดจริงมันเห็นผลตั้งแต่แก้วแรกตั้งแต่2แก้วแรก คนน้ำหนัก60ขึ้นถึง80ท่านทาน2หรือ3ได้เลยนะคะ ทาน2หรือ3ได้เลยนะเจ้าค่ะทีนี้ มันลดแบบไหน ท่านต้องยอมรับความจริงนะคะยอมรับความจริงนี่หมายถึง ลูกค้า จะทานเนี่ยลูกค้าต้องได้โจทย์กับตัวเอง ฉันน้ำหนักขึ้นฉันอ้วนเหลือเกินใช่ไหมคะฉันอ้วนเหลือเกินฉันอยากพักการกินของฉันฉันไม่อยากกินจุกจุกจิกจิกฉันอยากคุมน้ำหนักคุมอาหารด้วยตัวของฉันจังเลย แต่ถ้าอยาก คุมแล้วให้ลดลงไวนึกถึงเอนเน่กาแฟยายณี ได้เลย เอสเปรสโซ่ไม่ขม นะคะไม่ขมแล้วก็ไม่หวาน น้ำตาลไม่มีน้ำตาลน้ำตาลคือ sugar น้ำตาลนี่ไม่มีนะคะ คุมแบบไหน เข้าใจเหตุผลแล้วนะคะเหตุผลมันต้องตั้งโจทย์หัวข้อตั้งคำถามก่อนแล้วเราจะได้เหตุผลพอท่านได้เหตุผลปุ๊บท่านจะย้อนเอามาสื่อสารกับตัวกาแฟของแม่หนูนา น้ำหนักมันลดมันเห็นผล1เดือน4กิโลท่านได้แน่นอนสำหรับคนที่ฉันอยากจะลด ฉันไม่ซีเรียส ในกลุ่มลูกค้าที่กินระยะยาวกินระยะยาวนี่ดีแบบไหนคะดีคือในแต่ละวันคือไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ซีเรียสว่าฉันจะต้องมานั่งคุมทุกวันทุกวันทุกวันคือเขาคุมระยะยาวเขากินปกติ กินปกติเดือน1โล2โลก็ช่างแต่เขาคุมปกติของเขาเหมือนกับลูกค้าที่ทานกาแฟปกติแต่น้ำหนักมันลดไปโดยอัตโนมัติในแต่ละเดือนในแต่ละเดือนละเดือนทานเป็นประจำลูกค้ากลุ่มที่ทานเป็นประจำนะคะก็มีทานแบบระยะยาวก็มีเหมือนเคียงคู่ของเราไปได้เลยคือในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยน้ำหนักมันจะลดไปเองน้ำหนักมันจะไม่ขึ้น นะคะทานระยะยาวลูกค้า มีหลายกลุ่มนะเจ้าคะทีนี้แม่หนูนาจะพูดในกลุ่มที่ไม่เข้าใจการคุมน้ำหนักการลด ไม่เข้าใจคำว่าคุมคืออะไรอันนี้แม่หนูนาจะพูดในกลุ่มที่ไม่เข้าใจนะคะด้วยความเคารพค่ะแต่ท่านที่เข้าใจแล้วก็โอเคดีมากๆอันนี้น้ำร้อนนะคะแม่หนูนาจะ มันมีอยู่10ซองนะคะห่อหนึ่งนะมันมีอยู่10ซอง 2แถม1 3ห่อนะคะ3ห่อใหญ่ ถ้าเราทานเป็นเนี่ยหมายถึง เราเอากาแฟเนี่ยไปใช้ชีวิตกับชีวิตประจำวันตัวเองการกินอาหารของตัวเองน่ะมันจะลงไวลงไวก็คือฉันไม่ทานของอ้วน หลักจริงๆคือมาจากตัวเรานะคะ หลักที่แท้จริงอ่ะตัวที่ช่วย ตัวเอกก็คือตัวของเราอาหารการกินของเรา นะคะมันถ้าเราคิดบวกปุ๊บเราจะเห็นเลย ไอของอ้วนๆเราจะกินเข้ามันทำไมทุกวันทุกวัน เราไม่อยากกินมันทุกๆวันถ้าเรากินมันมันก็เพิ่มปริมาณไขมันเพิ่มความอ้วนให้กับเราเราตัดทิ้งอาหารอ้วนๆดีไหมลองเราทานอาหารที่ไม่อ้วนดีไหมแล้วถ้าเราอยากลดลงไวเราทานกาแฟยายณีกาแฟยายณี บันดัดโทษทีค่ะบันไดแรกเขาช่วยดีท็อกไปด้วย เขาช่วยดีท็อก อาหารในแต่ละวัน สบายพุงแล้วทำให้ท่านอิ่ม กิน ทำให้ท่าน อิ่มทานอาหารได้น้อยลงไม่ค่อยหิวจุกจุกจิกจิกนั่นแหละค่ะทีเนี้ยปัญหาของคนที่อยากคุมน่ะ หิวจุกจุกจิกจิกเช่นแม่หนูนาจะ ทำให้เห็นภาพนะคะตื่นขึ้นมาหิวข้าวตอน 7-8 โมงเช้าเนี่ย 7-8 โมงเช้าหิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้วใช่ไหมคะตอน 7-8 โมงเช้า มันไม่อยากกินนะคะตอน 7-8 โมงเช้าคนเราก็บางคนก็ กินน้ำเย็น 3-4 แก้วกินเพื่อให้มันขย่อนเวลาไปสัก30 นาที1 ชั่วโมงแต่มันกินแล้วมันก็ปวดฉี่บ่อยๆๆอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็ หิวข้าวฉันกินผัก ฉันกินผักหน่อยสิ เนี่ยพอเรากินผักเข้าไปแบบเนี้ยท้องมันก็แบบมันอื้อลืออื้อลืออื้อลือ มันไม่สบายท้อง นะคะเพราะเราอยากทานผักให้มันขย่อนไปสักชั่วโมง 1-2 ชั่วโมงยืดระยะเวลาไปหน่อยเนี่ยค่ะรูปแบบของหลายๆคนที่ลองคืออยากคุมตัวเอง ถ้าท่านคุมไม่ได้ ทานกาแฟยายนี่มันช่วยได้ตั้งแต่แก้วแรก นะคะ เห็นหลักแล้วใช่ไหมคะหลักของมันมันต้องมาจากตัวเราแล้วเราเอาความรู้สึกของเราในความสิ่งที่ต้องการของเราเน่ะเราอยากลด ช่วงน้ำหนักเรามันขึ้นน่ะฉันอยากลดสักหนึ่งเดือน2 เดือน ฉันอยากลดทีนี้น้ำหนัก4 กิโล5 กิโลมันลดไปตามอะไรคะไปตามปริมาณอาหารที่เราทานนะคะส่วนกาแฟท่านจะทาน1 ซอง 2 ซอง 3 ซองแล้วแต่ ทีนี้แม่หนูนาจะมาสับให้เห็นแบบนี้นะคะจะมาสับให้เห็น น้ำหนัก40 50 40 50ท่านอยากคุมใช่ไหมคะอยากคุม การคุมเป็นสิ่งที่ดีนะคะ มันเป็นการเปลี่ยนนิสัยในการกินอาหารของเรา ถ้านะคะ มันจะต้องมีใจมาจากตัวเราด้วย ตัวนี้มันเป็นตัว ช่วยที่สุดที่ดีที่สุดก็คือตัวของเรา มันต้องช่วยกัน และตัวกาแฟมันไม่ได้ไปสลายไขมันเบียร์ มันไม่ได้ไปสลายไขมันอาหารทุกๆอย่าง นะเจ้าคะ ที่ท่านมีไขมันต่างๆนานา มันไม่ได้ไปสลายไขมันของท่านนะคะ อย่าหลงประเด็นนะคะ ว่าทานกาแฟแล้วอ้วนๆจากไขมันเหล้าเบียร์อ้วนๆจากที่เราอ้วนมาเนี่ย มันจะไปสลายไขมันของท่านมันคนละเรื่องกันนะคะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ อันนี้มันเกี่ยวกับการคุมเหมือนกับเราทานไฟเบอร์เหมือนกับพวกผักพวกถั่ว ทานแล้วมันทำให้เราอิ่ม มันต่อยอดเวลานานไปให้กับเรา ทานอาหารได้น้อยลง เรากินอาหารได้น้อยลง แล้วก็กินอาหารที่มันไม่อ้วน น้ำหนักของเรามันก็ต้องลดในแต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์ใช่ไหมคะ ไม่มีใครไปนั่งวิ่ง10วันลด4กิโล ไม่มีใครคุมอาหาร10วันแล้วลด4กิโลได้ มิฉะนั้นทานกาแฟเป็นตัวช่วยนะคะ เราจะไปมุ่งแบบฉันจะต้องลด กินห่อเดียว ฉันจะต้องลด4กิโล มัน นึกถึงความเป็นจริงนะคะ ไม่มีใครที่จะไปนั่งคุมน้ำหนักตัวเอง กิน ผัก กินอาหารได้น้อยลง10วันแล้วลด4กิโล เป็นไปไม่ได้ ลูกค้าที่ยังทานไม่เป็นฟังแม่หนูนาแป๊บหนึ่งจะได้เข้าใจในบทบาทร่างกายตัวเองและเข้าใจกับการใช้ชีวิต แล้วเอามันจูนมาหากัน แล้วเราจะได้เข้าใจว่าน้ำหนักของเรามันลด แล้วทำไม1เดือนเราทำได้4โล5โล มันลด แบบไหนมันจะจูนเข้าหากันเลยนะคะ ทีนี้ แม่หนูนาถือว่าแม่หนูนาพูดในตรงนี้แล้วนะคะแม่หนูนาพูดบ่อยมาก แต่ทีนี้แม่หนูนาจะพูดให้ฟังอีก เพราะอยากให้เข้าใจ เพราะจริงใจอยากให้ลดจริงๆ อยากให้ลดแบบไม่ต้องงง โอเคนะคะ มา น้ำหนัก 40 ถึง 50 จะทาน1แก้ว 2แก้วได้เลย หรือตามชอบ3แก้วก็ได้ นะคะ น้ำหนัก 40-50 เนี่ยจะลงไวมาก 4-5 โล เพราะน้ำหนักไม่เยอะ คุมอาหารกินไม่อ้วนหน่อย ทานกาแฟควบคู่ไปเนี่ย มันจะลงไว เพราะน้ำหนักลูกค้าระหว่างเนี่ยไม่เยอะ ทีนี้น้ำหนัก 60 ถึง 80 เนี่ย น้ำหนัก 60 ถึง 80 ใช่ไหมคะ ทาน2แก้วเนี่ย2แก้วสมมุตินะอ่ะ2แก้วเนี่ยค่ะ เอ๊ะ ก็เพิ่มเหมือนเราทานไฟเบอร์ ทานผักไฟเบอร์ถั่วขาว แต่แม่หนูนาเป็นคนกินกาแฟแม่หนูนาทำเป็นกาแฟ คุมน้ำหนักนะเจ้าคะ เนี่ย ทานไปท่านน้ำหนัก80ท่านอาจจะไม่พอ1ห่อเนี่ยท่านก็เพิ่มไปเนี่ยค่ะท่านก็เพิ่มไปได้ นะคะ60 ถึง 80อ่ะจะทาน3ก็ได้ จะทาน3ก็ได้เนี่ยค่ะ ให้ ลูกค้าจะเป็นคนสัมผัสจะเป็นคนเข้าใจในร่างกายและไลฟ์สไตล์ชีวิตของลูกค้าเอง ลูกค้าจะคำนวณได้ด้วยตัวของเราเอง เช่นฉันอยากทานอาหาร วันนี้มื้อเดียวตอนบ่าย ลูกค้าก็ลองทาน2แก้วแบบนี้ค่ะเข้าไป นะคะ หลังกินข้าวจะกินอีก1แก้ว ลูกค้าสามารถลองได้เลยตามใจท่าน แล้วท่านจะเป็นคนออกแบบได้ด้วยตัวของท่านเองในแต่ละคนนะคะอ่ะทีนี้น้ำหนัก 90 ถึง 120 อย่างเช่นสามีดิฉันเนี่ยน้ำหนัก 110 กิโลเนี่ย นะคะ มันต้องใช้เวลาระยะเวลาที่น้ำหนักของเรามันลด มันอาจจะไม่ทันใจ เพราะน้ำหนักของเรามันเยอะ แต่มันลง นึกภาพออกนะคะ มันลงตามที่รูปแบบที่แม่หนูนาพูดเบื้องต้นไปอะ ถ้าเราไม่กินของอ้วนๆมันๆนะเราเอาใจของเราใส่กับอาหารเนี่ยมันลงในแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือน นะคะ ง่ายเจ้าค่ะง่ายมาก ลูกค้าแม่หนูนาน้ำหนัก120กิโลอ้วนมาก4กิโลแกลดไป12โอ้โทษทีค่ะ4เดือนน่ะลดไป12กิโลลดไป12กิโลแบบไหนคะคือตั้งใจตัวเองตั้งใจตัวเองว่าฉันจะคุมอาหารฉันจะไม่กินของอ้วนหมูกรอบของอะไรอ้วนๆมันๆฉันจะไม่กิน แกตั้งใจอยากจะคุมอาหารแบบจริงจังแกก็เลยซื้อกาแฟแม่หนูนาเนี่ยไปทาน นะคะทานตามปกติของแกแกไม่ซีเรียสแกเข้าใจรูปแบบของแกแล้วแกตั้งคำถามของแกแล้วว่าฉันจะคุมอาหารของฉันฉันอยากจะคุมอาหารด้วยตัวของฉันเอง คือแกตั้งหลักไว้แล้วไงคะแกก็เลยซื้อกาแฟแม่หนูนาไปกินนะคะ4เดือนแกลดไป12กิโล นะคะปกติร่างแกทานกาแฟธรรมดาวันละซองสองซองทานซองสองแกทานมาเป็นปีแล้วน้ำหนักแกก็ลดลดลดคือ กลายเป็นลูกค้าเข้าใจตัวตนตัวเองเข้าใจของคำว่าการคุมมันดีกับตัวเรา ทีนี้ แม่หนูนาพูดใน ที่แม่หนูนาขายตัวเสริมนะเจ้าคะ กลุ่มคนเราเนี้ยก็เหมือนกับตัวแม่หนูนานี่แหละแม่หนูนาก็2เดือนก็คือ6กิโลฟาดเลยปัจจุบันแม่หนูนาก็กินกาแฟนะคะเป็นคนที่กินกาแฟอยู่แล้วทีนี้ลูกค้านึกภาพออกนะคะไม่ใช่ลูกค้าน้องๆที่ยังงงน่ะหนูจะมานั่งกินห่อเดียวจะให้มาลด4กิโลเนี่ยน้องต้องนึกถึงความเป็นจริงนะคะนึกถึงความเป็นจริงว่าน้องไปวิ่งออกกำลังกายอ่ะคุมตัวเองคือการออกกำลังกาย คุมออกกำลังกาย5วันมันก็ไม่ลดถึง4กิโล การออกกำลังกายปุ๊บ ต้องมาคุมอาหารด้วยใช่ไหมถ้าเราย้อนไปดูถ้าเรา แทรกไปอีกเรื่องหนึ่งของคนที่เขาออกกำลังกาย คนที่ออกกำลังกายนะคะเขาออกกำลังกายทุกวันนะคะแต่ทำตัวเราเนี่ยไม่ใช่คนออกกำลังกายทำไมเราไม่จัดระเบียบการกินของเราคือเราไม่กินของอ้วนทุกๆวันเราไม่ทำเหมือนกับคนที่เขาออกกำลังกายบ้างล่ะคะน้ำหนักของเรามันจะได้อยู่ตัวเหมือนคนที่เขาออกกำลังกาย จริงไหมล่ะคะแม่บ้านที่ออกกำลังกายเนี่ยค่ะแม่บ้านธรรมดาที่คนไม่ใช่คนออกกำลังกายทานผักนำหน้า ทานกาแฟควบคู่ไปด้วยมันจะลงไว ไลฟ์สไตล์ของเราเราจัดเราดื่มไปใช้ชีวิตปกติของเรามันจะออกแบบมันจะรู้ด้วยมือของเรา เข้าใจด้วยรูปแบบสไตล์ของเราเลย นี่แหละค่ะที่มาของคำว่า ท่านได้เห็นผล1 เดือน4 กิโลนะ ท่านต้องเดินเรื่องมาที่ตัวเรื่องคือตัวเราด้วย น้องๆเหมือนกันไม่ใช่หนู เห็นแต่รีวิวแล้วหนูดูแต่รีวิวนะคะหนูจะต้องเอาเหตุผลมาตั้งหนูต้องฟังไปด้วยนะคะยายนีหวังดี นักศึกษาสาวๆหนุ่มๆวัยไหนก็ทานได้ ตั้งแต่อายุ 20 ปีทานได้เลย ถ้าอยากคุมอาหาร เราคุมได้ก็ดีกับตัวเราเอง เช่นน้ำตาล ขนมหวานเราไม่ต้องกินมันทุกวันใช่ไหมคะ ถ้าเรากินทุกวันมันก็เพิ่มน้ำตาลทุกวัน ถ้าเราคุมไม่กินน้ำตาลดีไหม ดีกับตัวเรา ปริมาณน้ำตาลมันก็ไม่ขึ้นทุกเดือน ทุก3 เดือน ทุก6 เดือน ถ้าเราคุมลดน้ำตาลลงมันดีกับตัวเราใช่ไหมคะ นึกภาพออกนะคะ มันเป็นตัวที่มาแซมให้กับเรา กาแฟแม่หนูนาขายดีมากมากมากแม่หนูนาขอบอก ด้วยความเคารพมันเห็นผลของยายนีเอนเน่ ทานยังไงมันก็เห็นผลทานถ้าเข้าใจที่แม่หนูนาตั้งโจทย์ให้ฟังเมื่อกี้นะคะ ถ้าเราอยากลดแบบเราได้ผลแบบจริงจัง มันต้องช่วยกัน อันเนี้ยมันได้ผลตั้งแต่ซองแรกแก้วแรก นะคะซองแรกแก้วแรกอ่ะ80 กิโล60 80 กิโล เราจะมากิน60น้ำหนัก60ถึง80 กิโล ร่างกายปกติท่านทานข้าว2-3เวลาอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ ท่านจะมากิน อันเดียวเนี่ย ใช่ไหมคะ มันจะมากินอันเดียว รู้สึกว่ามันคุมไม่นาน ท่านก็สามารถเพิ่มไปได้แบบนี้ค่ะ เพิ่มได้ ท่านจะเพิ่ม3ก็ได้ตอนบ่าย จะทานก่อนอาหาร หรือว่าหลังอาหาร ดังนี้นะคะ ทานก่อนอาหารเช้าก็ได้ เนี่ย อ่ะแม่หนูนาจะแนะนำคนที่น้ำหนัก60ถึง80นะ60ถึง80เป็นช่วงระหว่างที่หนักจะหนักกลางๆขึ้น ก่อนอาหารนะคะ ก่อนอาหารนี่หมายถึง สมมุติ ทานกาแฟไปแก้วหนึ่งปั๊บใช่ไหมคะ ทานกาแฟไปแก้วหนึ่งปั๊บเอ๊ะรู้สึกหิวข้าว ท่านกินข้าวได้เลย ลองกินน้อยๆลองดูนะคะ หลังกินข้าวเสร็จอยากกินอีกแก้วหนึ่ง ท่านลองเลย เพื่อตัวท่านเนี่ยจะได้สัมผัสรู้ระบบของเรา นะคะ แล้วจะออกแบบได้เองอ่ะหรืออ่ะทานกาแฟหนึ่งแก้วปั๊บ เอ๊ะ วันนี้ฉันจะลองกินข้าวตอนบ่ายมื้อเดียวดูสิ เห็นไหมคะ คนที่อยากคุมอยากลดไวอ่ะแบบเนี้ยก็มี กินไปหนึ่งแก้วปุ๊บรู้สึกหิวข้าว ฉันยังไม่กินข้าวอ่ะฉันลองชงกาแฟอีกสักแก้วก่อนนะคะ ให้ท่านลองแบบ แรกหรือแบบที่สองได้เลย แล้วท่านจะได้คำตอบจากมันหลังจากนี้ แล้วตอนบ่ายท่านจะกินอีกแก้ว ตัวท่านจะเป็นคนตัดสินเองว่าท่านจะทานหรือไม่ทาน เพราะมันจะเข้าตอนเย็นไปแล้วใช่ไหมคะ มันจะเข้าเย็นแล้วเนี่ย ตอนเย็นเราเลือกกินอาหารที่มันไม่อ้วน มันเป็นช่วงที่เราต้องปรับเปลี่ยน การกินของเรา อันนี้หนูพูดแม่หนูนาพูดในกรณีเผื่อน้องๆยังไม่เข้าใจ นะคะ ตอนเย็นน่ะ อาหารอันไหนที่มันอ้วน นะคะ เรากินอาหารที่มันไม่อ้วน ถ้าเรากินอาหารที่มันอ้วนตอนบ่ายทุกๆวันเนี่ย น้องก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำน้ำหนักฉันทำไมมันเสมอกัน มันเสมอกันเพราะเรากินอาหารตอนเย็นเนี่ย นึกภาพออกนะคะ เรากินอาหารที่มันอ้วนแล้วเยอะ ต่อให้น้องกินได้น้อยลงตอนเช้าตอนบ่ายน้องไม่กินก็ช่าง แต่น้องมันมากินตอนเย็นช่วง 4-5 โมงเย็นเนี่ยกินอาหารอ้วนๆแต่กินเยอะ นึกภาพนะคะ มันลงแต่มันจะไม่ลงทันใจเรา เอานึกภาพเอานะคะ ยังไงก็ชักให้มันจูนมาที่คำว่าคุม นึกภาพออกเนาะโอเค ด้วยความเคารพนะคะ มันลงตั้งแต่มันสัมผัสได้ตั้งแต่แก้วแรกค่ะแม่หนูนาพูดให้เห็นภาพแล้วนะคะ คนที่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ คนที่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์มันก็ลงยากลงยากเพราะมันจะเสมอกันกับเบียร์เบียร์มันเป็นทางของเบียร์นะคะ เหล้าเบียร์ไม่ได้เป็นทางของเหล้าของเบียร์ไขมันเบียร์เขาก็ต้องไปออกกำลังกายเอาออกเอง มันบ่ได้ไปเกี่ยวมันบ่ได้ไปสลายไขมันเบียร์ของพวกเจ้า แต่มันช่วยดีท็อกอาหารที่เขากินในแต่ละมื้อนะออกไปด้วยเขาสิสำบายท้อง เขากินกาแฟปุ๊บแก้วหนึ่งสองแก้วใช่ตอนเย็นเขาอยากกินหมูกระทะเขาก็กินได้บ่เยอะดอก กินได้ไม่เยอะเดี๋ยวมันก็ช่วยดีท็อกหมูกระทะด้วย แต่ทั้งนี้และทั้งนั้น ข่อยบ่ได้บอกข่อยบ่ได้หมายถึงว่า คำว่าคุมเนี่ยต้องไปกินหมูกระทะเนาะเข้าใจเนาะค่ะ เขาต้องเข้าใจคำว่าคุ้มเขาสิตอบเขาสิตีโจทย์ได้เหตุผลเพราะเขาได้เหตุผลแล้วมันก็จะมาโคจรกันกับตัวกาแฟ มันเป็นตัวช่วย ที่ช่วยท่านได้ดีมากๆ แล้วท่านก็สิเห็นผล2 อาทิตย์3 อาทิตย์น้ำหนักพวกเจ้ามันสิลดลงพวกเจ้าสิเห็นผลเอง มันบ่ได้จำกัดว่าต้องกินเดือน2 เดือน กลุ่มลูกค้าระยะยาวแม่หนูนายิ่งเยอะ นะคะ เนี่ยเห็นนึกภาพออกแล้วค่ะเนาะอ่ะ นมก็2 กิโลค่ะ น้ำหนักลดนมก็2 กิโลสบายตัวมาก สบายตัวสบายตัวมากๆนะคะ2แถม1ไม่เอาก็แย่แล้วทาน ผู้ใดอยากลงไว้ทานเป็น2 เดือน ผู้ใดอยากลด6สมมติว่าอยากลง จริง ๆนะคะ ถ้าคนที่น้ำหนักประมาณ60 กิโล60 70 กิโลเนี่ย ถ้าอยากลง5-6 โลเนี่ยค่ะ5-6 โลเนี่ย ใช้ระยะเวลาประมาณ2 เดือน2 เดือน บวกกับเฮาคุมอาหารของเฮาไปนำมันลง6 กิโล คนน้ำหนัก60 70นะ50 60 70ถ้าจะเอามันลง5-6 โล2 เดือนกว่า3 เดือนไปนะคะยิ่งเขาคุมอาหารไปนั้นมันยังลงไว นะคะ นั่นแหละมันง่ายๆพี่น้องถ้าบ่เข้าใจก็ย้อนฟังแม่หนูนาอีก โอเคนะคะเฮาต้องเข้าใจนะคะว่า เฮาคุมก็เพราะเฮาอยากคุมไงเฮาช่วยตัวเองไม่ได้ถ้าเฮาคุมด้วยตัวเองน่ะเดือนนึงมันอาจสิลงอยู่ เดือนนึงอะถ้าเฮาคุมของเฮาด้วยตัวของเฮาเอง มันบ่มีเวลาที่จะไป ฟิตร่างกายให้เฮาขนาดนั้นจังซี่มันก็ลดได้อยู่ประมาณเดือนนึงโล2โลถ้าเฮามีโตช่วยเข้ามาปุ๊บมันก็ลงได้เยอะ เห็นไหมคะ เนี่ยประมาณนั่นแหละ เบาหวานความดันโรคไตภูมิแพ้ทานได้นะคะ โรคอันไหนอยากทานก็สอบถามข้างล่างได้หรือ inbox ถามแต่แม่หนูนาตอบเอง นะคะแต่แม่หนูนาบอกเขาเองว่าอันใดกินได้แต่แม่หนูนาจะบอกแต่อาหารพวก อาหารเสริมอันใดที่โรคประจำตัวกินได้ก็ถือว่าดีนะคะพี่น้อง เห็นไหม กินแล้วติดใจอร่อยกาแฟไม่หวานนะคะกาแฟ เปลี่ยนความคิดที่เป็นแบบกาแฟขมๆไปได้เลย เบาหวานทานได้เลย แต่อย่าไปใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ อร่อยไปแล้วค่ะ
The
<laughs>